สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
วันนี้อยู่กับผมตั้มดั้มซิ่งนะครับเด้อวันนี้
มื้อนี้มาหยังค่ะ
สีผ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดครับ
มาเก็บเห็ด
เมียน มาเก็บเห็ดครับ
สิมานบ่ค่ะนี่
นี่ดิ
โอ้ยอันนั้นลูกตัวค่ะ
กรีดยางบ่ได้มื้อนี้ครับ
กรีดยางบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
เขาสวนยางบ่ได้ก็เลยมาเก็บเห็ดครับมื้อนี้
เข้าสวนยางบ่ได้เก็บเห็ดกันจ้าพี่น้องค่ะ ตามเสียต่ำไปเลยจ้าทำทรงเก็บคือนี่มีแต่ไข่มันเด้ค่ะ
ไข่เห็ดไข่เห็ด
อันมี เห็ดละโงกค่ะเห็ดผึ้งขม
นี่ได้แล้วดิ ได้น้อยนึงแล้วนี่
นี่นะคะได้มาโอ้นี่เห็ดดอกนี้คืออ้วนคือข่อยแท้นี่
หมดหรือคนไทยบ่มา พี่น้องมื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดนะครับเด้อ
วันนี้จะพามาเก็บเห็ดค่ะเข้าป่า
อันนี้เห็ดดอกนี่มันเฒ่าของคนไทย
อันนี้เห็ดดอกนี้
เอาอยู่บ่นี่เฒ่าอยู่นี่
เฒ่าคือคนถือเลยค่ะ
เอาบ่ล่ะ
เอาจ้า
เอาเพื่อเลือกบ่
โอ
ไปก่อนเพื่อเลือก้
แสดงว่านี่ครบเพื่อเลือกบ่ค่ะ
แต่ว่านี่บ่เอาดอกนี่มันเฒ่าแห้งนี่
อันนี้ล่วงแล้วค่ะโรยแล้ว
โอ้ยพี่น้องมันเห็ดช่วงนี้มันกำลังเกิดหลายแล้วครับฝนตกแต่ว่ามัน เฒ่าคือคนไทยพวกเลยบ่เอา
ค่ะมันเฒ่าคือคนไทยก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันชราภาพคือคนถือค่ะ กะมื้อนี้มาจักคนค่ะ
มาสามครับมาสาม
มื้อนี้มาสาม
เด็กน้อยไปโรงเรียนเบิดแล้วครับมื้อนี้
เด็กๆไปโรงเรียนค่ะเมื่อวานเปิดเรียนวันแรกนะคะเด็กป.1 ลูกชายเด็กป.1 ตื่นเต้นมากนะคะ อันนี้ไข่มันค่ะ
ใส่ไข่มัน
นี่ค่ะ นี่ไข่ค่ะ
โอ้ไข่สนิทเขาบอกหรอกเขาเอารุ่นนี้นี่
ไหนคะ
เนี่ย
โอ้นี่ไข่กำ
เขาเอารุ่นนี้
ลังแซ่บๆอยู่เลยนะคะ
รุ่นนี้ไว้ให้มันใหญ่ก่อน
โอ้มันไม่
เอา
มันใหญ่อยู่
เดี๋ยวดอกหนึ่ง
นี่นะคะส่วนใหญ่มันจะเป็น
ดอกน้อยๆเนี่ยมันจึงแซ่บพี่น้อง
คนออกคนเข่าพี่น้องคะอันนั้นไข่น้อยเหรอ
มันน้อยเกิน
ไอ้คนออกคนเข่าค่ะก็มี
คนหลายแห้งไทยพี่น้องเมืองในหุ่นเต็มปลาอยู่หุ่น
มาตลอด อันนี้ก็คนเต็มป่านะคะไม่ใช่มาแค่เราสองคน มากับยายจ่อยนะคะวันนี้ยายจ่อยเกเร
โอ้ ผูพังหมดแล้วพี่น้องนี่มันหลายเลยครับ
วันนี้ยายจ่อยเกเรงานนะคะไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้เรียกหาแม่เจ้าทำไม
คุณอยู่ทั้งคุณ
จะถิ่มแม่เจ้าไว้ใส่
ปล่อยถิ่มเลย
ปล่อยถิ่มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นปล่อยแม่เพิ่นถิ่มแล้วพี่น้อง อันนี้ผูพังไปแล้ว อันนี้ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เฮ็ดเด้อค่ะ ลางคนบ่ อัน บ่ฮู้ก็สิว่าบ่แม่นเด้เห็ดค่ะนี่ อันนี้คือเห็ดขาวเห็ดแป้ง เห็ดขาวเห็ดแป้งค่ะ ใส่ค่ะได้เห็ดบ่ค่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้มันเถาครับเลยบ่เอา
โอ้อันนี้มันเฒ่าพะนะ
มันแก่ครับมันแก่
โอ้แต่เสียดายเนาะนี่แม่ มันเฒ่าเอาไปเฮากะมันหักก่อนค่ะมันหักก่อน
เห็ดขม
อันนี้เห็ดหยังค่ะเห็ดเผิ่งขม
พึ่งขม
ข้นหวานบ่ค่ะ
คนหวาน
โอ้ย
ไปส่งนักเรียนแล้วกลับมาหาเห็ดต่อ
บ่ค่ะส่งลูกขึ้นรถรับส่ง
เห็นไหม
มื้อแรกไปส่งโรงเรียนอยู่ค่ะ วันแรกไปส่งถึงโรงเรียนนะคะเด็กป.1 ไปส่งเข้าห้องก่อน คู่กะงามงามเนาะคู่กะตาฮักได้เว้าก็ม่วนม่วนเพิ่นว่าสิเอาลูกขึ้นรถรับส่งอยู่บ่น้อหรือสิไปส่งไปรับเองเพิ่นว่าเด้พี่น้อง ขอท่าแห้งเด้ค่ะ
หาตัวพี่น้องคนไหนไอ้ที่จะสีเสื้ออีกแล้ว
ผู้บ่าวใหญ่เนาะ คู่อัน คู่ผู้สาวของน้องอันดามันตาฮักตาฮักพี่น้อง
เห็ดละโงกมันเกิดข้างไหนคนบอกว่าเห็ดละโงกมันเกิดข้างล่าง
อ่ะเดี๋ยวไปหาเห็ดกันต่อพอหลายๆพอหลายๆจังสีอันเปิดให้พี่น้องเบิ่งอีกค่ะ อ๋อเป็นจังไดค่ะผู้บ่าวได้เห็ดแน่บ่
ได้เห็ดละโงกดอกหนึงครับ
ใส่ค่ะ
นี่
ขึ้นหน้าตา ทรงตื่นเต้นแท้ค่ะไหนค่ะให้เบิ่งนำแน่หน้าตาเห็ดละโงก หน้าตาเห็ดละโงกอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์เป็นจังไดนี่ให้เบิ่งนำแน่เอ้ยซูมเขาคักๆพี่น้องเอ้ยปวนน่ะ คักแฮง
เห็ดละโงกอีหยังมีดอกเดียว
บื้ย
ดอกเดียวก็กล้าเกิดเนาะ
ดอกดิเอามาเบิ่งค่ะเอามาให้เบิ่งแหน่เอิ้นขวัญแหน่ค่ะเอิ้นขวัญแหน่ โอ้ได้เห็ดละโงกดอกหนึ่งเอิ้นขวัญค่ะ
มาไปหามึงไหม
ไปอ่ะ
คือมีดอกเดียวพี่น้อง้
โอ ย
ลองหาไปอีกดู
ได้เห็ดละโงกดอกหนึ่ง เอิ้นขวัญผูกแขนเลยล่ะค่ะนี่พี่น้องเอ้ย
พ่อบอก
ผูกคอพร้อมเลย อ่ะ นั่นเห็ดขาว เห็ดขาวเห็ดแป้งค่ะเอาไปแกงพี่น้อง เอาไปแกงใส่ อีหยังนะ ดอกผักไอยอดผักติ้ว แกงใส่ยอดผักติ้วค่ะผักติ้วอ่อน
มาถึงช่วงฝนตกพอดีไป
สดน้ำพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายใส่เห็ดเผิงขม
นี่เด้เห็ดขม
นี่ค่ะ ท่านเห็นอยู่ค่ะนี่ โอ้นี่เห็ดเผิงขม
โอ้ดีดิพี่ดอก
ก็มีสู้เห็ดเนาะค่ะเห็ดเผิงขมเห็ดโอ้นี่ พูดนะ โอ้ดอกตุปูดีแท้ ดอกตุปูคือคนถือกระตาแท้เนาะพี่น้องเป็นตาหักแท้ เนาะเสียต่ำเนาะ ปัดโท
นั่นดอกนึงอ่ะ
ได้ค่ะ
โอ้ยมือกล่องบ่คือดอกพี่น้องเอ้ย
มือกล้องโอ้นี่เด้ค่ะ มือกล้องกับตาบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ยเฒ่าหรอ โอ้ยตุปูติปิดีแท้นี่
หน่อย อันนี้มันหน่อยเนาะเอาไว้ก่อน
โอ้เอาโลดค่ะเอาโลดค่ะแซ่บเบิดค่ะ
โอ้ยลูกมันตัวนี้
ลูกมันก็กินไปเลยล่ะค่ะยำไปเลยล่ะค่ะเด็ดหัวกินไปโลด อ่ะคนตาดีหาเบิ่งค่ะเจนี่ก็บ่ได้ดอกพี่น้องเฒ่าแล้วซุมื้อนี่ แนมบ่ค่อยเห็นล่ะค่ะต่อไปก็สิแนมเสียต่ำบ่ชัดล่ะค่ะถ้าเห็น เอาไม่บ่เบิ่ง
ผมเนี่ยมันสิเก็บ
กะกรีดยางบ่ได้พี่น้องคะต้นยางเปียก ฝนตกมาพายุเข้าตั้งแต่เมื่อ2 วัน2 วันแล้วเนาะเสียตั้มเนาะ2-3 วันแล้วเนาะ กรีดยางไม่ได้เราก็ต้อง แต่ตอนนี้แม่เจ้าอยู่ไหน เพิ่นป๋ายายจอยถิ่มไว้พี่น้องคะเพิ่นป๋าแม่เพิ่นไว้ใส่บุหู
บ่ลงปลาดอก
อ่ะ มาหากันต่อพี่น้องค่ะ ค่ะมาเบิ่งกันพี่น้องค่ะคุณน่ะ จะแม่นลี่ดี เฮ็ดก็ได้ เฮ็ดก็จะแม่นเสื่องดี ดอกก็ผุ ถ้าฝนตกนะคะฝนตกใส่ใบของเห็ดเห็ดจะดอกผุแบบนี้พี่น้อง เป็นจะไดค่ะพ่ออยู่บ่
พอดอก เริ่มเท่าแล้ว
เฒ่าคือคนเก็บเลยเนาะค่ะพุ่นน่ะเขาก็ได้มาคือกัน มื้อนี้บ่เต็มป่าโอ้นี่เด็กขาวๆนี่เด็กบ่แม่นเห็ดบ่นี่
อ๋อเฮ็ดกินบ่ได้
โอ้เห็ดเบื่อค่ะ
เอาไปกินคนเดียวเลยเฮ็ดบ่เลย
โอ้บ่ได้ดอกค่ะประกันน้อย
เฮ็ดไปมันกินน้องเจ้า
ถ้าประกันหลายสิแกงสู่กินเลยล่ะค่ะประกันน้อยแกงบ่ได้ดอกค่ะบ่แล้วหนี้แล้วสิน
ไม่งงแต่ถ้ากินให้จอยนะให้ตำ เอาอย่างไม่ต้นนี้
เฮ็ดก็มีแต่อยู่ลี่ๆพี่น้อง พุ่นน่ะ ไปเบิ่งเสียต่ำเพิ่นเก็บได้บ่พุ่น ได้อยู่บ่
ปวกเขาเฮ็ดปวก
แต่ละเห็ดปวกหน้าตาเป็นจั่งใด
มีดอกเดียวนึง
โอ้เห็ดปวกสายสาม พุ่นน่ะ ไงเงามันขึ้นรถ
ขาจ้อย
เอา เนาะผู้หนึ่งละรุ่นนำ
ถามผู้บ่หรอก
ได้ดอกเดียว ผู้บ่าวเก็บเห็ดโอ้ดอกนี่แม่คืออ้วนทุกปุกแท้ คือตาหักแท้ดอก
เก็บไปเรื่อยมองละดอกสองดอกพี่น้อง
มองแล้วดอก
รวมๆกันไปเรื่อยๆ
เก็บเล็กผสมน้อยค่ะ เก็บไปเก็บมาก็สิได้เต็มกระตาพุ่นเด้พี่น้อง
มึงเฮ็ดงงมัน มึงเฮ็ดงงมันน่าจะเกิดนะ
สิไปแกงแล้วก็ซดน้ำแซ่บๆให้พี่น้องเหลือใจ หัวเราะให้หยังค่ะ
โอ้หลายเนาะ
ก็เกิดมาเว้าเนาะค่ะ
บอกหลายหลาย
เพิ่นบอกว่าหนูเว้าหลาย แต่ว่าเพิ่นเว้าบ่ค่อยหลายดอกค่ะ อย่าให้เพิ่นได้เว้าเนาะ จมดีหลายของเครือใหม่เนี่ยนะ ค่ะ เป็นจั่งใดเนาะ เฮาสิพอได้แกงแลงเฮาบ่นี่มื้อนี้
โอ้นี่ได้เห็ดละโงกครับ
ปัดโธ่ พี่น้องค่ะ พ้อเห็ดละโงกพะนะ โอ้ย
เกิดน้อยดอกเลย
เห็ดละโงกเมืองบุรีรัมย์เป็นจั่งใดนี่ โธ่ พุ้นน่ะ โว้ย หัวเหลืองไอ้ไห้ บุญน่ะ
มันคือมีน้อยดอก
ไงเงาขึ้นโลดพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ บือ ได้เบิ่งหน้าคนกับเห็ดเบิ่ง ได้เบิ่งหน้าคนกับเห็ดนะคะ เงยหน้าขึ้นนะคะ
นี่บอกหลายเลยนี่ พอน้อยๆกับพอ
โอ้ เหลืองอุยหุยดีคักพี่น้องค่ะ อ่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้เห็ดละโงกสองดอกแล้วล่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้หลายบ่จ้า พอได้กินค่ะ
ครับ
พอได้แกงเนาะ
ย่างมาถึงรถแล้วครับตอนนี้พี่น้อง
มาถึงรถแล้ว พอได้แกงจ้า
เห็ดละโงกก็ได้สามดอกนึงนี่
เห็ดละโงกก็ได้สามดอก พอไปป่น อ่ะ ตะแคงกะต่าให้เบิ่งนำแหน่ค่ะ ยกสูงๆ
นี่ครับพี่น้อง พอได้กิน
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะค่ะ ที่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง เพจ Facebook Live ตั้มดั้มซิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ กลับบ้านก่อนฝนตกแล้วจ้า
กลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อ พอได้กินครับ